สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาอนุบาลน้องไก่นะฮะ อันนี้คือเราจะเลี้ยงในวงบ่อซีเมนต์นะครับ แล้วก็โรยวัสดุรองพื้นก็คือแกลบนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะมี ตะแกรงที่ปิดฝาบ่อนะครับ แล้วก็มีหลอดไฟเพื่อกบอุณหภูมิ เราก็ใช้หลอดไฟ หกสิบ วัตต์นะครับ นี่แล้วเราก็เตรียมกระติกน้ำนะครับ แล้วก็ที่ให้อาหารนะฮะ นี่ เตรียมพร้อมก่อนย้ายน้องไก่มานะครับ นี่ครับ โดยน้ำนะครับจะต้องสะอาดนะครับ แล้วก็อาหารจะต้องเพียงพอนะฮะ เดี๋ยวเรามาเอาน้องไก่กันนะครับ นี่ นี่คือถาดที่เราจะเอาน้องไก่นะครับมา ซึ่งน้องไก่ฟักมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย อันนี้เราก็จะเดินเข้าไปนะครับ นี่เราจะอยู่ที่ตู้ฟักไข่นะครับ ซึ่งตู้ฟักของเราก็นี่เลย ก็จะเป็นตู้ฟักไข่ตาเพชรนะฮะ อันนี้ใช้ประมาณเกือบสองปีเลยนะครับ ไม่มีปัญหาเลยนะฮะ แล้วก็อัตราการฟักก็ดีด้วยนะครับ แต่วันนี้น้องไก่ก็ครบ ยี่สิบเอ็ด วันแล้วนะฮะ เป็นไงครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเอากันเลยนะฮะ นี่นะครับ นี่คือตู้ฟักไข่นะครับ เป็นไงครับ ทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบ ฟองนะครับ จากนั้นเราก็จะมากดปุ่มปรับ แผงไข่นะครับ ให้ยกยกขึ้นนะฮะ นี่ แต่โดยปกติแล้ว ตู้ฟักไข่ก็จะกลับไข่ทุกสองชั่วโมงนะครับ เป็นไงครับ นี่น้องไก่ก็จะอยู่ในถาดเกิดนะครับ นี่ น่ารักมากเลย นะครับ ขนก็จะนุ่มฟูนะครับ จะมีสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับ นี่สายพันธุ์แรกนะครับ ก็คือ ไก่ไข่โรสแลนเรดนะครับ มันก็จะมีสองสาย สายอเมริกากับออสเตรเลียนะฮะ นี่สีขาวนะครับ ไก่ไข่เล็กฮอนนะครับ หรือไก่ไข่ราชเช็คหรือโคโรชั่นนะครับ ซึ่ง ตอนแรกเกิดจากขนสีขาวนะครับ นี่ต่อตัวมาต่อมานะครับ ก็จะเป็นขนสีดำแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าไก่ไข่แบล็คออสตราลอปนะครับ เมื่อโตมาก็จะดำทั้งตัวนะฮะ ส่วนตัวนี้ครับ ก็จะเป็นตัวดำหัวขาว เขาเรียกว่าไก่บาพีมัดร็อกนะฮะ นี่ น่ารักมากเลยนะครับ ขนนุ่มฟูครับผม ต่อไปนะครับ มี black แล้วก็มี blue ออสตราลอปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นออสตราลอปสี blue นะฮะ น่ารักไหมครับ นี่น้องไก่เพิ่งเกิดมาวันแรกนะครับ แข็งแรงมากเลยนะฮะ ก็การฟักไข่ก็ไม่ยากนะครับ เพื่อนๆสามารถดูคลิปในช่องนี้ได้นะฮะ ครับผมก็ทำคลิปไว้หลากหลายเลยนะครับ แต่วันนี้เราจะย้ายน้องไก่นะครับ ไปวงบ่อซีเมนต์นะครับ เราก็จะเลี้ยงอนุบาลในวงบ่อซีเมนต์นะฮะ นี่น้องไก่ก็กระโดดมารอเลยนะฮะ นี่เต็มแผงแล้วนะครับ ชุดนี้นะครับน่าจะประมาณประมาณ สี่สิบห้าสิบ ตัวนะครับ เป็นไงครับ นี่แข็งแรงมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการย้ายไปนะครับผม มีสีบลูออสตราลอปนะครับ มีรถแดงนะฮะ น่ารักมากเลยนะครับผม การเลี้ยงน้องไก่นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ เพียงเราเข้าใจเรื่องของวิธีการเลี้ยง นี่ตอนนี้นะครับ เราก็ย้ายไปวงบ่อซีเมนต์แล้วนะครับ เราทำการเทเลยนะครับ นี่ นะครับ เป็นไงครับ นี่น้องไก่ได้มาอยู่สถานที่แห่งใหม่นะครับ จากตู้ฟักไข่นะครับ มาในวงบ่อซีเมนต์นะฮะ มาถึงปุ๊บก็ อ่า คุยเขี่ยเลยนะครับ โดยนิสัยของไก่นะครับ ก็ชอบคุยเขี่ยนะครับผม นี่ น้องไก่แฮปปี้กับบ้านหลังใหม่มากเลยนะครับ การเลี้ยงในวงบ่อนะครับ มีข้อดีหนึ่งคือการควบคุมอุณหภูมิได้ดีนะครับ แล้วก็ภาชนะในวงบ่อเนี่ย อากาศจะไม่ เมื่อช่วงร้อนจะไม่ร้อนเกินไปนะครับ แล้วเราก็จะกกด้วยหลอดไฟด้วยนะฮะ แล้วก็เพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับน้องไก่ น้องไก่ที่อยู่ในวงบ่อซีเมนต์ก็ จะ อ่า อยู่ได้อย่างดีนะครับ อืม เป็นไงครับ น่ารักมากเลย แต่ละสายพันธุ์นะครับ นี่แบล็กออสตราลอปนะครับ อืม ขนสีขาวนะฮะ น่าจะเป็นเล็กฮอนนะฮะ นะครับ โดยอัตราส่วนที่เราเลี้ยงในวงบ่อนะครับผม ในวงบ่อซีเมนต์ตัวนี้นะครับ น่าจะขนาด อ่า เมตรยี่สิบนะฮะ อ่า เราชุดนี้นะครับ เราสามารถปล่อยน้องไก่ได้ถึงเกือบร้อยตัวนะครับ แต่ชุดนี้น่าจะประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะ โดยผมก็จะอนุบาลนะครับ ให้ครบเจ็ดวันนะครับ นี่เราก็จะมีแผ่นตะแกรงนะครับ นี่เพื่อกัน สัตว์พาหะอื่นๆมาทำร้ายนะครับ แล้วเราก็จะมีเปิดไฟ นี่ นะครับ เพื่อนๆก็สามารถถ้าช่วงอนุบาลนะครับ ก็สามารถใช้หลอด หกสิบ วัตต์ได้นะครับ แล้วก็ผมก็จะมีแผ่นกล่องโฟมด้วยนะครับ ตะแกรงเราก็ใช้สองชั้นนะฮะ นี่ เราก็จะเปิดในช่วงของกลางคืนนะครับ ส่วนกลางวันเราก็จะปิดนะครับ แต่เวลากกในวันแรกนะครับ เราก็จะเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะฮะ หลังจากนั้นเราเอาน้ำและกระติกน้ำนะครับ ติกอาหารนะครับผมก็ มาเตรียมให้น้องไก่ แบบนี้เลยนะครับ นี่ การเลี้ยงอนุบาลไม่ ไม่ ยากเลยนะครับผม นี่ครับ มาดูในมุมสูงกันนะครับ น้องไก่ก็จะปรับตัวเรียนรู้นะครับ นี่ นี่กินน้ำแรกเลยนะครับ นี่ครับ เมื่อตัวหนึ่งกินนะครับ ก็จะเป็นพฤติกรรมการเลียนแบบนะครับ น้องไก่ก็จะเรียนรู้ไปด้วยนะครับ ว่าตรงนี้คือ ที่ดื่มน้ำนะครับ นี่ครับ นี่ครับ การเลี้ยงน้องไก่นะครับ ไม่ยากเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถนำไปปรับใช้ได้นะฮะ แล้วก็เปิดไฟ ส่วนตรงนี้เราก็มีทำการ อ่า ทำการปิดนะครับ เราก็จะเปิดเป็นช่วงๆนะครับ ตามอายุของน้องไก่ ยังไงครับ เราก็ตะแกรงกดอีกทับหนึ่งนะครับ เพราะว่าเพื่อป้องกันสัตว์พาหะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ไงครับผม ไม่ยากเลยนะครับ นี่น้องไก่ก็จะอยู่ในแบบนี้เลย หากเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดถูกใจด้วยนะครับ แล้วก็สามารถติดตามทางเพจได้นะครับ ก็คือเพจคำเงินฟาร์มศูนย์เรียนรู้ไก่สายพันธุ์แท้นะครับ ก็สามารถโทรมาหรือติดต่อทางไลน์ได้นะครับ